สวัสดีจ้า อันเด้อพี่น้องมากินข้าว อันแกง แกงปลาเข็งใส่บักบัวพี่น้องพ่อใหญ่น้อยไปตัดหญ้าแกงถ่าเล่าเลยบ่ได้อันนั้น ตาน้อยมาเด้อ เราไปเกี่ยวหญ้าเขาตะมาได้แกง บ่มีผู้ชายกล้องให้กันเลย แกงแล้วแล้วแล้วจังพอดีเรามาเห็นย่านหิวข้าว ก็เลยแกง มามาอยากเข้าแล้วสวยแล้ว มีแกงไปเข็งกับลวกผักพี่น้อง ลวกผักหมพ่อใหญ่บ้านเก็บมาฝาก
โอ้ครับสวัสดีครับพี่น้อง
มา
ไปเกี่ยวหยางก็มา เป็นไง
แกง
งัวงาม เลย มา สวยจังหน่อยนะยายก็เลยเฮ็ดอาหาร เฮ็ดกับข้าวแกงปลาบ่
บ่มีคลิปลงกัน บอก เฮ็ดให้
กินกันพี่น้องมา
ลูกกลับกรุงเทพแล้ว
แกงปลาใส่บักบวบ
ตากล้อง ตากล้องมันบ่ทันได้ตื่นอยู่จักโมงแล้วอยู่นี่
สามโมงกว่าบ่ เหยียบสี่โมงโอ้ยหนึ่ง
เบิ่งไปเบิ่งวิรพงษ์มาเด้อ
สี่โมงกว่าแล้วตัวนี้
อืม ลืมเบิ่งเวลาพี่น้อง <laughs> กินข้าวสวยครับ พ่อเป็นโรคกระเพาะ
หน้าครับ ตัดหญ้าก็เป็นสโนถมเขาเบิด ตัดรอบสองยังอีกรอบที่สามแม่จะว่าได้สิตัดอีกดอกคือ
มันเป็นลำอันบ่ ไม่ได้เกี่ยวบ่ล่ะบ่ได้เบิ่งโดนแล้ว
เขาก็งามลม
อ่าลงอยู่
สโนสโนหล่ะผ้ามันลมสโนมันไหล ตัดได้จะได้ให้ใจให้เดียวครับ พ่อกินเนาะ
แกงปลาเข็งพี่น้องแซ่บ
บ่ได้ เฮ็ดคลิปลงดน มันคือทอดพี่น้องอยู่ อันเดียวใส่มากเขาลงมาเป็น ก็เลย เป็นวัก
พี่น้องก็ยังบอกว่าให้หัดเดี๋ยวผู้หัวจำดี
ก็เลยเป็นวักไป เขาบ่หาได้นี่ มันลงมาตื่นง่าย
มันมีเวลาบ่บ่ให้ลูกเผยลูกหลาน
การลูกเคยก็หัดอยู่แต่
เขาหัดให้
ถ่ายวิเขาถ่ายวิดีโอบอกแต่ว่าเข้าใจไม่ได้
ต้องเลยลงไปหัดใหม่คักๆซะก่อน
ในตอนตัด ในตอนตัดนี่มันบ่เข้าใจ
ลงไป
ตัดตอนส่ง
ลงไปนั่นหัดใหม่
ที่ลงไปน่ะ ก็ว่าจะลงไป ร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งอยู่ ยังไงก็ ให้พี่น้องเลี้ยงมาถาเถอะ
ลวกผักหอมแซ่บแซ่บพี่น้องเนาะ
เพราะผมพยาบาลธรรมะ ทรงบรรปลูกพริกหลายได้พยาบาลเป็นเกษตร
พ่อใหญ่บ้านก็ดูดู เฮ็ดงานเก่ง
เกษตรอาสาในหมู่บ้าน
ลูกน้องเก่าพ่อใหญ่น้อยนี่ล่ะ ผู้ซอยเก่าเพิ่น
ผู้ชายเก่าน้ำผมน้ำผมกับแปดเก้าปี
หมู่บ้านใส่มาก้อยกุ้งให้กินแล้วก็มา พ่อใหญ่เอิ้น เจ้าของบ่กินดิบก็มาเฮ็ดให้กินคือเก่า
ยำกุ้งมาว่าจะจิบ กินกับพี่น้องมากินน้ำลายกันเลย ไปเห็ดหรอวะ อ่านป้าบอกว่าจะกิน
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามยาย ไปงานใดงานใดพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามา ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องไปกับยาย ยายก็ซุมื้อนี่ก็วิน
ทอดทุกคนนะ
เฮ็ดงองแงกตามเฮียนนี่ล่ะพี่น้องก็ไปไปทำงานแนวอื่นบ่ได้ ความดันเทิง จักมันเป็นโรคอีหยังแน่ ไขมันก็เป็น นี่ซุมื้อนี่มันวินดู
ผมสิ บัวเลี้ยงเนื่องให้ฟังไปเราเลี้ยงตลกกัน
อืม
คือเมื่อหนึ่งผมอยู่บ้านกับยายน่ะเห็นผู้หนึ่งมาขายครีมหน้าขาว
เห็นหน้าดำบ่
ว่าไปด้วย ชื่อมีชื่อเสียงจะมาขายครีมหน้าขาวขายไว้เทนนิ่งว่าท่าน
ไม่ไม่เป็นนิ่ง
อ้าว ไว้เทนนิ่งที่ล่ะ เอาแบบผู้ขาวบอกผู้มาขายขึ้นหน้าดำแล้วผมก็สังเกตอยู่ครับ วันนี้ว่าเสียมาส่งมาติดต่อว่าเสียเอาบ่ เอาเจ้าก็ไม่ใช่แง่มาเถอะนะ ผมเสียขี้ผมเดียวใส่เท่เดียวก็ได้กัน เดี๋ยวนี้ผมมันท่านไม่ทุนมันว่า
หาเงินบอก
มันกำลังหาเงินเขาบริษัทหรือยังไงล่ะเพิ่นว่ากำลังเป็นเซี่ยวใหม่ ก็มามืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะเพิ่นมาจองหน้าขาวแต่เดี๋ยวเพิ่นจะมาแบบไหน เพิ่นจะเอาแป้งพอกรอกมาผมเลยคืออยากหวยเลยจะเบิ่งเพิ่นอยู่ แต่งตัวดีดีครับ โอ้ยไม่แม่นบ่ล่ะว่าซั่น บ่ผู้ขาวบ่ผู้มาขายคือหน้าคือนั่นนี่ว่าซั่นล่ะว่า ดำก็ผมไม่เอกกันผู้ขายน่ะ
ผู้ ผู้ขายต้องหน้าขาวตัวคืออันหลานผู้หนึ่งว่า หน้าดำๆสิไปขายครีมอย่าไปขายเด้ <laughs> อย่าไปขายขนาดบ่ขาวคนสิบ่ซื้อนำต้องอันคนขายหน้าขาวๆหน้างามๆก่อนจังไปขายคันซั่นบ่ได้ขาย แม่นอยู่บ่ยายว่าซั่นแม่น
คนบ่ไกลเนี่ยครับเพราะใกล้ๆบ้านกันใกล้ๆนี่เด้ เห็นกันอยู่นะแต่ว่าเราคือบ่ใช่เนี่ยเนาะ
อันนั้น อันนั้นเราก็สิมีความสามารถขายเอาตัวหน้าดำผมบ่ใช้วางสิบ่ ผมบ่ได้ใช้ผมบ่มีเงินใช้หรอ
ผมบ่ทันกล้าใส่นะผมเพิ่นว่านั่น แต่เขาเดียวกับขาวอ่ะผมเลยมั่นใจว่าใช่ไหมว่า โอ้พวกขายครีมหน้าขาวต้องหน้าขาวเด้ว่าซั่นผมว่า เพิ่นก็หัวแล้วว่า ผมก็ไม่ความบอกไปเจ้าโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอยู่หั่นน่ะผมก็ได้ แล้วพ่อเอาถอกว่าซั่นให้ผู้ผู้ขายใส่จักก้อนจังสิเสียว่าซั่นว่า ผู้น้อยว่ากำลัง คนมีชื่อเสียง ออกทีวีออกนั่นดูเพิ่นว่า ออกคลิปออกนั่นดูว่าซั่นเป็นมีซ่องว่าซั่นอยากให้หน้าขาวๆเพิ่นว่า โอ้ยผมมาขายให้หน้าดำคืออย่างนี้เฮ้ย ตำทานว่ะ
สีเฮาสีเฮาผิวคล้ำแล้วเฮาไปขาวมันก็สิเป็นบ่สีมะกอกอยู่บ่ คือก็ทาแป้ง
ผมเลยว่าอยากจะใส่บางคนเด้อว่ะแต่เจ้าขาวเนี่ยมาเลยว่าซั่นผมว่า มันนัดสองสามมื้อว่าซั่น แล้วเรามาเราจะมาแบบไหนผมจะบอกเขามา ขายให้อยู่สองสามมื้อ ผมคิดว่าเป็นไปบ่ได้หรอกเขาหลุดเหล้าขาวเนี่ยบอกโอ้ย ก็จะสั่นกับไปขายทานนะไม่ต้องมาขายทิ้ง
ขายทานคือปลาเถาแหลม ก็ไปใส่บุซุมื้อพ่อใหญ่แหลมขายทาน
โอ้แซ่บด้วยอ่ะ ไปนำ ผมกินข้าวอิ่มไม่เลยคำไงบุบเอาบุบเอา
ไม่ก็จะตั้งกินคักได้มั้ย
แต่ว่าพี่น้องมันว่า บอกไปหน่อยเรากับเขาแล้วนายอยากไปแจ้ง คิดว่าเราว่าไปกันโม่ไปกัน
อืม
ไม่มีเวลาสิโอ้
โอ้พ่อ อืมเคียงเข้าเจ้า
อันนี้เพิ่นทำความสะอาดเตรียมสัญญาบ้านใกล้กันพี่น้อง มันใกล้กันหน่อยกับบ่เป็นหยังดอก
ไปตัดหญ้าใช้ดำเจ้า
ตัดหน้า บ้านอยู่ไทยคลิปอยู่ลืมขากล้องไม่ถ่ายเอง ตัดหญ้าครับเก็บ
หัดให้เราเองลองเบิ่ง
เก็บอันหัวมันอยู่ให้เขาอีกทีได้ถุงปุ๋ยหนึ่งว่าจะไปเก็บอีกอยู่เฮ็ดตอนแรง ก็หัวทำขาเนี่ยเข้ารถไถมันขาดนะงัวกินดี เกี่ยวหญ้าไม่งัวก็บ่กินเบิดดอกพี่น้องงัวก็ได้เกี่ยวมาหาถุงมันสิกินอยู่สองถุงนี่ล่ะ
มันไปเอาห้ำให้มันกินมันก็หยามตัว
มันบ่มี บ่มีตัวญาติ ก็เลยว่าสิลูกซื้อให้อีกตัวนึงนี่ดอก มันก็เทินแล้ว ก็จะได้เลี้ยงแล้วนะซื้ออีกแค่ตัวสองตัวมัน มันจังไปลามได้ ไปล้อมล้อมสวนไปแล้วก็เอาไปปล่อยบ่ได้เพราะมันบ่มีหมู่ พาย้ายไปหารอมึงตลาดจังมืออยู่ มันจะโลกเสื้อไม่ใส่หมู่กันมันสิสบายขึ้น มื้อใดเฮา เมียก็สิไปปล่อยใส่ต้องสาหญ้าจนท่วมหัวรถ ตอนนี้ตัวเดียวโอ้ยสนุกกิน
ไปอั่น
ปวดท้องไม่มีอะไร
กินข้าวลงแล้วเก็บท้องบ่
ไม่ไป สองน้ำ
เออ
เพื่อคนไหน ของเขาว่ามันปวดมันจะได้นอก
กินข้าวอัน กินข้าวอัน ตั้งเทียพี่น้องอันตอนนึงนั่นว่ามันเบาหวานลด ไปโรงพยาบาล เป่าโลหมอ หมอมาตรวจเบิ่งว่า บ้าน ความอันนั้น ความหวานนั่นว่าร้อยห้าสิบสอง หมอเลยเอายาให้กินพี่น้องโรงพยาบาลเปาโลนั่นยาให้กินอันเม็ดใหญ่ๆให้กินเม็ดเดียวว่ายาลดหวาน บัดที่นี่ก็มากินแล้วหมอเลยนัดให้ไปอีก นัดให้นัดให้ นัดให้ไปแล้วว่า เบาหวานลดร้อยสิบแปด ร้อยสิบแปดก็เอายาให้กินคือก็พี่น้องมัน กินหมดแล้ว ยายก็ไม่ได้ไปตรวจอีกแล้วไปซื้อเอาแผงไปซื้อยาน้ำ ร้านขายยากินต่อ ก็เป็นจังไดบุพี่น้องกลับมาบ้าน ก็มากินยาน้ำมันนั่นอีก ซื้ออีกบ่ทันได้ไปโรงพยาบาล บ่ทันได้ถึงนัดก็เลยบ่ไป เลยไปตรวจอนามัยอนามัยก็ว่าบ่มีเบาหวานช่วงนี้ เพิ่น กินยาก็เป็นวินวินวินเวียนพี่น้องคือมันกินยาบ่ถูกบอกไปหมอไปตรวจเบิ่งก็ว่าแปดสิบห้า บ่บ่เป็นดอกยายว่าซั่นน่ะถ้าซั่นรับเซากินยาลองเบิ่งเพิ่นว่า เซากินยาเบิ่งบาดนั้นจังมาตรวจใหม่ บางเทื่ออาหารบ่เป็นแต่ว่าร้อยห้าสิบสองแต่เก่าบ่เป็นเด้อล่ะยายว่าซั่นหมอว่า หมออยู่บ้านนี่ล่ะหมออยู่ อนามัยคำนังเทียง ว่าอยู่กรุงเทพเพิ่นว่าเป็น ก็นี่ก็เลยอั่น ขัดสั้นกันเจ้าหยุดยาลองมึงยายจังมาตรวจใหม่สั่นก็เลยรอเบิ่งอยู่ แต่ว่าอาการนั่นมันมีแต่เมียแต่อันวินพี่น้อง ก็เลยเจ้ากินยาลองเบิ่งบางเทื่อหามันบ่ทันได้เป็นเบาหวานเพิ่นมากินหลายมันเพิ่นสินั่นเจ้าของ ก็เลยพักลองเบิ่งยังสิไปตรวจใหม่ กำลังม่วนกับพี่กับน้องผมมีแต่ อันนั้นโรค แต่ว่าก็สิ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องห้าบนได้ก็สิได้ คุยไปกับพี่น้องเฮ็ดไปโดนๆอยู่ ว่าบ่อันนั้นเจ้าของ เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังยายก็ไปเฮ็ดบ่ได้ หัดว่าสิหัดร้องเพลงหัดรำเล่นก็สนุกสนานแหน่ คิดฮอดหลานก็สิลงไปอยู่ ฮอดหลานอยู่กรุงเทพ ตอนนี้ก็อยู่นำเฒ่าร้องเบิ่งตอนนี้โจรจ้าเฒ่า อยู่คนเดียว คือฮอดพี่น้องเด้ออ่านคอมเมนต์ผู้ใดก็ เห็นก็คือฮอด ซึ่งอันผู้อันผู้อันมาอัน เอฟ ซี ใหม่ก็มีพี่น้องก็ดีใจมีพี่น้องเฮาเพิ่มเข้ามา คอมเมนต์ให้หลาย ยายก็ดีใจภูมิใจ ว่ามีคนนั่นสนใจเจ้าของ มีคนฮัก ยายก็ฮักพี่น้องคือกัน คือหันแต่คันบ่มีอั่นคนลงคลิปให้ก็สิคือ แล้วว่าลูกมาบางหันบอกให้ลูกเฮ็ดคลิปไปหลายๆในจังลง ลูกก็ลงไป ได้ส่งให้สองคลิปสามคลิปบอกพี่น้องลูกมาถ่ายให้ว่างทำบุญนั่น ลูกหลานนั่น เสียชีวิตกันเลย มา มาอยากคุยน้ำพีน้ำนองนี่ละมันบ่ได้ลงคลิปโดนเดียวคลิป ที่อันไปไล่สดให้พี่น้องอันนั่นอยู่ดอกยายก็อยากม่วนอยู่หลานชวนอยู่ มันบ่อันคาราโอเกะอยู่อันอยู่ผุนอยู่กรุงเทพน้ำลูกมันผันม่วนเนาะพี่น้องร้องเพลงก็ร้องง่ายๆสำบาย อยู่อันนี้มันยากก็เลยสิไปลองอยู่ในร้านอาหาร มีอันนั่นอยู่ หลานสิพาไปว่างมื้อใดจึงสิไป มื้อนี้บ่ได้หัวได้ม่วนดอกพี่น้องมันนั่นกินข้าว มาเบิ่งอันนี่ก็น่ะ เมื่อใดบุเขาไปอยู่ไปอัน คนว่ายายของเจ้าตั้งใจเว้าแน่ย่าอันอย่าจับต้นใส่ปลายหยังมันมันกัดอันนั้นบ่ได้พี่น้อง ลางเทียมันก็อันจำบ่ได้ เว้ารัดหน้าและหลังยายคือเว้าจังซั่นผู้ลางคนก็สิเข้าใจ ผู้ลางคนก็สิบ่เข้าใจ ยายเว้าสำหน้าสำหลังลางเทียเว้าเรื่องนั้นก็เต้าเรื่องนั้นขึ้นมาเลย อันกล้วย กล้วยโบมหลายก็เอาไปให้งัวกินน้ำพี่น้องทั้งซื้อห้ำให้งัวกิน มันละสิยามบัดนี้มันก็สิบ่มักหญ้าปานใดคันได้กินซุมนี้แล้วแม่นบ่
โอ้ยกินกันหลานกินโหลดตำรวจแล้วมันก็จะ
มันก็ยามบ่ได้กิน
งามด้วย แต่ผัดเอา
แต่ว่ามันก็อ้วนกว่าเก่าพี่น้องมันได้กินห้ำกินกล้วย กล้วยอยู่หน้าเพิ่นก็ปลูกไว้ล่ะมันหลายเพิ่นก็ตัดมาบ่มไว้
หลาย ตัดมาจะได้สี่เขี้ยเขี้ยอยู่นี่ก็ยังอยู่หาหกเขี้ย
มาสู่พี่น้องกิน
สุกค่าเขี้ยก็มี อยู่หน้าก็หลายเขี้ยอยู่ว่าจะเอามาก็ลืมซ้ำมันไปตัดหญ้า แล้วสิ ใจคิด
กินอันนั้นมีวิตามินด้วยนี่
ตัดหญ้าตัดอัน ต้นสะโนออกจากเขาอีกรอบสามโอ้ยใจเขาไม่นอกมึงอีดอก
ให้ไปเปิดเคียงแตดแตนดังดังมัน
เห็นตาม พื้นฐานมันนอกเขาเลยตัว ผมมีนั่นมันกระดอดพี่น้องนะมันมีในคลิปเจ็ดคือเด้งเทปเด้ เทปลูกพาไปด้านนั้นด้านนี้ เขาตามวิธีบ้านนอกเขาตัว
เอา เจ้ากินก้อยที่ละกิน
จะก้อย
ไปอันนั้น
จะก้อยโก้ก็ก้อย ง่วยเราจะเป็นปัญญาเด้อ เว้ย
กินคือบ่าวเฒ่านี่เราก็เป็นแต่แซ่บ
มันจะเฮ็ดคือบ่าวเฒ่าหมอนางบึบบึบอยู่
โอ้กินบ่ได้คือเพิ่น
บ่าวเฒ่าเพิ่นว่า ว่าผมผมเห็นผมกินทุกมื้อนี่มันมันไม่กินทุกมื้อนะครับเพิ่นว่า อาทิตย์หนึ่งได้จะเฮ็ดทีหนึ่งลงกันก้อยเพิ่นว่า เพิ่นลงแนวใหม่ซับไว้อยู่เพิ่น เพิ่นลงแค่อาทิตย์ละเที่ยวว่ามันนี่นะเพิ่นว่า แต่ว่าลงแดงลงก้อยนะ
แต่กินแนวใหม่นำอยู่
กินกุ้งกินอย่างนี้ได้ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดคือฮอดพี่น้องอัน
ได้ ได้
เดี๋ยวจัง ถ่ายอันอยู่นำเรือนนำหยังหัดเฮ็ดกล้องเป็นก่อน
วันนี้กล่องมาเปลี่ยนแล้วฮัดไทยใครจะเฮ็ดกล่องนี่บ่เป็น
ตั้งไว้ <laughs>
เวลาเฮ็ดกล่องแต่งกล่องมันเฮ็ดบ่เป็นกล่องฮัดไทยบ้างอีกนะฮัดเฮ็ดกล่องเนี่ย
หัดถ่ายตัว
มื้อนี้แกงปลากินของมันยังบ่ฮอดบ่บิน
เออ
สองเท่าพี่น้อง
มันก็เต็มถ้วยใหญ่มันก็นั่นเนาะกินกับแจ่วกับลวกผักมันแซ่บ
แต่เนี่ย ยัง
เฒ่ามามันก็กินบ่ได้คือแต่อันนั้นแต่
เท่าแล้วทำไมเนี่ย
แต่กี้โอ้ย แนวใดมีเท่าใดกินว่าซั่น
ต่อมาเริ่มหน้าเริ่มหลังมา
ก็ลืมแน่อยู่นั่นล่ะแม่นบ่เฒ่าก็ลืม
บาดก้มจมคือบ่ลืม
จมมันคิดง่ายเด้มันจม
จมคิดปัน ทองจำบ้านสุดคนเลย
จมมันบ่ได้ยากเด้มันความมาออกในใจมันสูนมันเครียดออกมาในใจมันก็บ่ได้ยากเด้แนวจมนั่น
แต่ลืมมันน่าจมมันเด็กไอ้โยนี่แหละว่ามันทองสุดคูณไปปัดปัดไปว่ามันเลี่ยน
เพิ่นบ่ทันได้อั่นไปพี่น้องตั้งยากงัวอันทั้งย่านน้ำกิม
ไม่ใช่
ออกทางนอกคั่นแหล้ว
อ้าว
มีมื้อใดล่ะว่าสิว่าสินำกิมไปอยู่มาก่อนเลยบ่ได้ไป
ไม่ดอกมันไป เข้าไปแล้วยังไง ก็ว่าได้ไปจ้ะ
ว่าสินำไปอยู่มื้อนั้น
เศร้าแล้วไปยังก็จะออกบ้านก็บ่ได้เพราะแม่นไปซื้อหัวอัน
อัน ไปตัดเบิ่งพี่น้องความคิดเพิ่นตัดหญ้าเอาเสียผ้าใส่รถไปนำเพิ่นไปต่อทางหน้ามื้อนั้นจน
เสียผาเนี่ยมันมีแล้วประจำ
สองทุ่มจังมายายกำลังว่าสิอั่นโทรหาหมู่นำเบิ่งอยู่
เมื่อไอ้สองทุ่มมาบอกแม่หรอก
มื้อนั้นล่ะ
หกโมง
หกโมงจังไดกินข้าวแลงเฮ็ดแนวกินไว้ก็บ่มาเป็นว่า
เป็นคนป่าเป็นงานศพ
นำอันนั้นอยู่ ขนเสียผ้าใส่รถเตรียมนำทำท่าไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องหัวคิดเพิ่นมันปานนั่นล่ะ หัวคิดคักบ่ บานมึงกลับมา
โอ้ย
คันคันไปสุดนั่น
เสีย เสียพาไปอยู่ในรถประจำอยู่แล้ว
มันสิเป็นตะผางนายไปสุดตัดหญ้านั่น บาดเพิ่นเลย ย้ายไปลักซองมาในรถเพิ่นเพิ่นเตรียมเสียผ้าไว้
อืม
ในรถเลย
เออ โอ้ย
กับแม่นี่หลีตอนเย็นนี่ยังย่างอยู่บ้าบ่แม่นน่ะจะบอก
เสียบผ่ามันเกิดธรรมดากันตรงอย่างตัวนี้หล่นเนาะหาเขาไป
บ่ สิเตรียมไปเฮ็ดอิหยังคันบ่อัน
หารถของรถข้าเขาไปเกี่ยงขีดตมเขาจะมีแนวไทยบ่สมมติว่าไป
หนีไปนั่น สิไปเกลียดใส่
น้ำหน้ากับน้ำไห้ก็ได้ฮะมันรถข้ารถหยังมันน่ะดิ
น้ำให้มันก็บ่ได้ยาก
สินุ่งขีดตมมันนั่งเบาะสันสิขีดตม
บ่
เอาขึ้นไปหลายแง่ได้ไหมล่ะคิดว่าจะไปแนวเดียวได้ไหมล่ะ
มันก็บ่ได้ไปนั่น จักไปหยังละแนวเดี๋ยวกัน นั่นแน่ก็ไป
ถ้าเอาไปเติมน้ำมันก็จะน้ำตัวเนี้ยนี่
เอากระเบิ่งอยู่ล่ะแม่เนาะกับผิดสังเกตคันเฮาโทรบ่รับโทรศัพท์นั่น
โอ้ไม่ดอก อืม
มันแม่นโลดมันศูนย์พี่น้อง
เอาหามันเบิดไฟเลยฮะเอาหาหาโทรศัพท์เบิดแบตนี่
ยาบ่รับบัดที่นี่ มันบ่ได้เบิด
มันไม่ใช่บ่เบิดมันก็เบิดตัวแต่อยู่เรื่องยังเบิดอยู่ โอ
บอกอัน
้ย เกิดไปเกี่ยวหญ้าอยู่กลางทง
นั่นเว้าสู่พี่น้องฟัง เอาสู่พี่น้องฟังสลับความมันนั่นเฒ่าลังเทีย
เฒ่าแล้ว
เขาโทรศัพท์อันในไลน์นั่นแน่นมากยายว่าสิอันลูกไปอันหับร้องเบิ่งอยู่อันหมู่ก็มาเล่นนำ
เฒ่าแล้ว
ว่าสิไปก็โอ๊ยบ่ไปดอกมันสิอันนั่นมันหูจักเบิดล่ะกับผู้ใดก็ได้ลางคนก็
อืม
ยายมาจากกรุงเทพเนาะมื้อนั้นพ้อกันอยู่อัน อยู่เซเว่นเขาก็คุยให้ฟัง
เออว่าว่าในว่าพื้นกันบ่อย่างนี้
เขาคุยให้ฟังว่า
โอ้
หนูนี่ล่ะไปนะเพิ่นอีหยังเขาก็เว้าหลายคนอันเขาอยากอายว่ายายหูจักเบอร์อีหยังเขาในโทรศัพท์
อืม อืม
เขาเลยมาแกล้งก่อน
โอ้
หูจัก
พอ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 
เอาแค่นี้ล่ะพี่น้องเว้ามันสิขั้นแขวไปหนา
โอ้ โอ้พื้นผัวแต่
เรื่องนี้ก็เว้าพื้นผัว
โอ้
เว้าหันได้ยินนำอยู่ได้ล่ะบ่ได้เว้าพื้นอัน
โอ้มันบ่แมนมันบ่แมนมันเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
นั่นอันนี้เห็นตัวเว้าสู่ฟัง จะจะสหัสเตรียมเสียผ้าไปน้ำรถบัดที่นี่
เอาบ่เจ็บเลยฮะไปรถค่าให้เกียร์กี่ตมไปนั่งบ่เนี่ย
บ่บ่ จักอยู่เอาแค่นี้ล่ะพี่น้องอัน อย่าลืมยายเด้อ คลิปห่างๆกะอดสาวพี่น้องเดี๋ยวยายสิหาเวลา ลงให้ พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะแต่ว่าขอเวลาแน่อย่าเฝ้าถิ่มยายถิ่มตา ขอเวลาพี่น้องเวลาหาอันมีคนเฮ็ดคลิปเก่งๆอันถ่ายให้เก่งๆก็สิให้เราหัดถ่าย สิเปลี่ยนกันถ่ายลองเบิ่งก็ได้หามันวิ่นไล่ตาก็ขอโทษพี่น้อง สิหัด
มันหัดไม่เนาะ
ลูกก็บอกอยู่ว่าให้พากันหัด
เลยก็ฝากมาพี่น้องไว้เด้อ
มัน
ขึ้นฮอดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
คือคือทอดพี่น้องเบิดสุคนขอให้พี่น้องเฮาอั่นมีความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงให้ถือหวยเด้อพี่น้อง
บ่ว่าจังไดกับ ซื้อได้สิบห้าก็มาสิบเอ็ด
ให้มีความสุขความเจริญ
ว่ามันให้ถึงยี่ห้าเก้า
ให้ถือกระบดได้ซื้อ
งวด บ่ได้ซื้องวดซื้อ
มาออกอยู่รถแดงอีกคือเก่าอยู่พี่น้อง
งวด บ่อยากเว้าดอกว่าพี่น้องมันสิผิด หาเสียงโชคเสียงมือซะ
ว่าท่านได้ได้ตูอยู่งวดนี้
หาหนึ่งหนึ่งหาเลขล่างเนี่ย
เนี่ยเอามาจะใส่
ตัวล่างเนี่ยนะเอา คำนวณเอาคือยังหาต่อมันละ
เอาแค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีจ้าอย่าลืมตากับยายเด้อพี่น้องรอเบิ่งคลิปยายต่อไปบางเที่ยคลิปสนุกกับสิมีพี่น้องมันเดี๋ยวนี้มันกำลังยุ่งนั่นน่ะจักหน่อยอยู่
เดี๋ยวรอบางคลิป สิมาได้ครับเพิ่นสิมาขายครีมหน้าขาวให้ผมผมสิ
เอา
บางนัดมือเพิ่นจะให้ผู้ขายหน้าขาวจังน้อยกันจะมาเด้อผมว่าครับเพิ่นว่าอีกที่หามือนี่นะคือ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับฝากไว้ครับครับ
สวัสดีจ้า